สวัสดีครับจากนัทนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ที่สาขา2นะครับของณัฐแทรกเตอร์นะครับนั่นก็เป็นร้านของแทรกเตอร์ณัฐนะครับ สาขาอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ วันนี้ก็พามาอัปเดตนะครับสินค้าหน้าร้านกันนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจรถไถมือ2หรือว่าอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆนะครับ เป็นมือหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องปลูกอ้อยตัวตัดหญ้าโรตารี่นะครับต่างๆ หรือว่าจะเป็นผาน3ผาน4นะครับ ผานพรวนต่างๆนะครับ ก็สามารถเดินทางเข้ามาดูสินค้าได้นะครับ ที่แทรกเตอร์ณัฐสาขาอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ร้านเราตั้งอยู่เส้นสมเด็จกุชินารายณ์นะครับ อยู่บริเวณบ้านหนองกรุงนะครับ ติดกับปั๊มแก๊สนะครับปั๊มแก๊สสมเด็จนะครับ มาคันแรกเลยนะครับ เป็นอิเซกินะครับ NT 540นะครับ40แรงเทอร์โบคันนี้นะครับรถจดทะเบียนปี 62นะครับเล่มทะเบียนนะครับ เอกสารชุดโอนพร้อมนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 360,000 บาทนะครับ 360,000 บาท ตัวนี้ได้อุปกรณ์ด้านหน้า แล้วก็จะเป็นผานพรวนใหม่นะครับ จากค่าย SPK นะครับ ตัวนี้นะครับ รถสวยๆครับ ตัวนี้ก็ชุดแต่งเต็มนะครับท่อซิ่งหน้ากากเสาค้ำ นะครับ สีเดิมนะครับ สีเดิมโรงงานเลยนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็น3สูบเทอร์โบครับ รุ่นขยายทันล้อนะครับ เป็นรุ่นยอดนิยมนะครับของอิเซกินะครับ มาคันที่2ครับ ตัวนี้จะเป็นคูโบต้านะครับ L4018 ตัว DT นะครับ 40 แรงม้านะครับ เครื่องยนต์ 3 สูบเหมือนกัน 2 เพลา four wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อ คันนี้ก็จัดชุดแต่งให้เต็มนะครับ ท่อซิ่งเสาค้ำหลังคานะครับ แล้วก็ได้ผานพรวนใหม่นะครับ ของคันนี้ก็อยู่ที่ราคา 420,000 บาท รถจดทะเบียนปี 61 นะครับ เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบนะครับ สภาพยางก็อยู่ที่ประมาณ 80% นะครับ ลูกค้านะ สภาพสวยๆนะครับ รถเก็บงานพร้อมใช้เรียบร้อยนะครับ มาคันที่ 3 ครับ ตัวนี้สวยๆนะครับ รถปี 60 เป็นยันม่านะครับ 39 แรงม้านะครับ EF 393T เป็นเครื่องยนต์ 3 สูบ 2 เพลา four wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อ อุปกรณ์ด้านหน้า แล้วก็จะได้ผานพรวน 6 ใบนะครับของ CMT นะครับ สวยๆพร้อมใช้ครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ราคา 285,000 บาทนะครับ ตามสภาพนะครับ ส่วนเก็บงานก็จะอยู่ที่ 295,000 นะครับ มาอีกหนึ่งคันครับ ตัวนี้เป็น L3608 ตัว DT นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 280,000 บาทครับ ยางสวย 4 เส้นนะครับ เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนพร้อมนะครับ คันนี้รถสีเดิมสภาพเดิมนะครับ 2 ชิ้นนะครับ 2 ชิ้น มาอีกหนึ่งคันครับ ตัวนี้เป็น 36 ตู้แอร์นะครับ คันนี้อยู่ที่ราคา 290,000 บาทครับ อุปกรณ์ด้านหน้าชิ้นเดียวนะครับ ตัวนี้เก็บสีใหม่นะครับ แอร์เย็นเฉียบนะครับ หน้านี้หน้าหนาวใครจะหารถตู้แอร์เนาะ ใครจะเอาไปไว้ใช้ตัดหญ้านะครับ ตัวนี้เหมาะเลย สวยๆนะครับ ซื้อรถวันนี้แถมหมู1ตัวนะครับ ซื้อรถวันนี้แถมหมู1ตัวนะครับ อีกหนึ่งคันครับ ตัวนี้เป็น L3408 นะครับ สีสวยเลยนะครับคันนี้นะครับ ยางสวย4เส้นนะครับ คันนี้อยู่ที่ราคา 195,000 บาทนะครับ รถปี 51 ตัวนี้เป็นฝาถังน้ำมันเล็กนะครับ ก็ 34 เป็นรถรุ่นนิยมนะครับ ขายดีมากๆนะครับ เป็นพวงมาลัย power เครื่องยนต์เป็น 3 สูบ 2 เพลา four wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ อุปกรณ์ 2 ชิ้นหน้าหลัง นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งคันนะครับ ตัวนี้เป็นคูโบต้า KRT 140 พัทครับ 14 แรงม้า ตัวนี้ปรับสภาพใหม่นะครับ อุปกรณ์มีใบดันมีหางแล้วก็ล้อเหล็กนะครับ ยางใหม่ 4 เส้น รถสีสวยเดิมครับ เก็บแค่สีคันล่างและสีล้อนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ราคา 135,000 บาทครับ รวมส่งนะครับ เซนโนะนะครับนู่นเก่าญี่ปุ่นนะครับ ตัวนั้นก็อยู่ที่คันละ 55,000 บาทนะครับ 55,000 บาทนะครับ รถตัวเปล่านะครับ ไม่ให้แบตนะครับ แล้วก็จะมี L 2605 อีกคันหนึ่งครับ 47 ก็ลูกค้าขอดูที่วังสามหมอครับ ก็เลยเอากลับนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆนะครับ ผานพวนผานยกล่องผานขุดมันโรตารี่นะครับ ท่านใดที่อยู่ใกล้สาขาสมเด็จนะครับ หรือว่าจะเป็นผานยกล่องคู่นะครับ ก็สามารถเดินทางเข้ามาดูสินค้ากันได้นะครับ วันนี้ก็เป็นการอัปเดตคลิปแบบรวดเร็วรวดเร็วครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะได้เดินทางต่อนะครับ ก็ผ่านมาที่สาขาก็เลยแวะเข้ามารีวิวนะครับ ให้กับเพื่อนๆได้ชมกันว่า เอ๊ะนัดที่อยู่ใกล้สมเด็จอยากเข้ามาดูที่สมเด็จนะครับ เดินทางมาดูได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ร้านเปิดทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับสนใจติดต่อสอบถามมานะครับที่แทรกเตอร์ณัฐสาขาอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ